สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษานะครับก็ ปีนี้นะครับก็นักเรียนนะครับก็จะเรียนออนไลน์กันนะครับแล้วก็ จะมาพบกับคุณครูพิวุฒินะครับในการเรียนวิชาศิลปะนะครับในภาคเรียนที่สองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็จะมาแนะนำนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ เรียนวิชาศิลปะนั่นเองนะครับ นั่นคืออันดับแรกก็คือหนังสือเรียนวิชาศิลปะนั่นเองนะครับ แล้วก็สมุดวาดภาพเล่มสีฟ้านั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะต้องเตรียมนะครับก็คือ สีไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีไม้คลอรีนนะครับที่จะระบายสีกันนะครับเพราะสีไม้คลอรีนเนี่ย จะเป็นสีที่มีความนิ่มนะครับ แล้วก็ระบายสีได้สวยงามหรือถ้าหากว่านักเรียนนะครับ ไม่มีสีไม้คลอรีนก็ใช้สีไม้ย่ออื่นก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีไม้ตราม้า นะครับหรือมาสเตอร์อาร์ตก็ได้นะครับ แล้วก็ นักเรียนนะครับก็จะมาเรียนกับคุณครูวิวุฒินะครับ วิชาศิลปะนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอฝากนักเรียนนะครับ ฝากความคิดถึงฝากความห่วงใยให้กับนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับหมั่นล้างมือนะครับสวมแมสตลอดเวลานะครับเมื่อเราออกนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ เรา คุณครูหวังว่านะครับเราจะเจอกันในภาคเรียน ใหม่นะครับ ครูก็คิดถึงนักเรียนนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาไปชมภาพสวยๆนะครับ ที่โรงเรียนที่คุณครูนะครับในกลุ่มศิลปะนะครับแล้วก็รวมไปถึงคุณครูพี่สอนนะครับมาช่วยการวาดภาพระบายสีให้กับเด็กๆนะครับ สวยงามนะครับและคุณครูหวังว่าเปิดเทอมนะครับเราได้เจอกันสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ